สวัสดีครับ พบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หุ้นปันผลนะครับ เดือนธันวาคม 2564 นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ประมาณ 12 หุ้นนะครับ มาดูกันซิว่าจะมีหุ้นตัวไหนกันบ้างนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า MFC Industrial Investment นะครับ สัญลักษณ์นะครับ M-LL นะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลนะครับ 0.15 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ซึ่งกราฟตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 7.8 นะครับ เส้น RSI นะครับอยู่ที่ 59.99 นะครับตอนนี้ หุ้นตัวต่อมานะครับ หุ้น MNI T2 นะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ นิชดาธานีนะครับ 2 ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 7 ธันวา 2564 นะครับ เงินปันผลนะครับอยู่ที่ 0.03 บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งกราฟนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 4.92 บาทนะครับ เส้น RSI นะครับอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กลางๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ถัดมานะครับ M Store นะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ MFC Strategic Storage Fund นะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้นะครับจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลนะครับอยู่ที่ 0.09 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ กราฟ ราคาอยู่ที่ 6.15 บาทนะครับ เส้น RSI นะครับอยู่ที่ 50 นะครับ หุ้นตัวต่อมานะครับ SSC นะครับ บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่ง หุ้นตัวนี้นะครับจะขึ้นเครื่องหมาย XD ประมาณวันที่ 3 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลนะครับ 0.34 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ซึ่งราคากราฟในตอนนี้อยู่ที่ 31 บาทนะครับ เส้น RSI อยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ ก็ถือว่าต่ำแล้วนะครับ ต่อมานะครับ หุ้น KPN PF นะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ KPN นะครับ ขึ้นเครื่องหมาย HD ในวันที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับ อัตราเงินปันผลนะครับอยู่ที่ 0769 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ กราฟราคาอยู่ที่ 6.6 นะครับ บาท เส้น RSI อยู่ที่ 40 นะครับ ตัวต่อมานะครับ MIT นะครับ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ MSC Industrial นะครับ ซึ่งจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 7 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลอยู่ที่ 0.375 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 3.3 บาทนะครับ กราฟตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ สูงมากแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ เส้น RSI ก็ขึ้นไปที่ 70 แล้วนะครับ หุ้นตัวต่อมานะครับ MJLF นะครับ กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Major Cineplex Lifestyle นะครับ หุ้นตัวนี้จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 8 ธันวาคม 64 นี้นะครับ เงินปันผลอยู่ที่ 0.231 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ซึ่งกราฟตอนนี้ก็เป็นสีเขียวอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 8.4 บาทนะครับ เส้น RSI ก็ขึ้นเกือบถึง 60 แล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับ บริษัท Business Alignment จำกัดมหาชน BIC นะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับ จ่ายเงินปันผล 0.25 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 9.85 นะครับ เส้น RSI อยู่ที่ระหว่าง 50-60 นะครับ หุ้นตัวถัดมานะครับ LHPF นะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า Land and House นะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับ อัตราเงินปันผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่ 0.05 บาทต่อหุ้นนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 5.65 บาทนะครับ เส้น RSI ก็อยู่ระหว่าง 50-60 นะครับ ตัวต่อมานะครับ UV นะครับ บริษัท Univenture จำกัดนะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 8 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่ 0.016 บาทต่อหุ้นนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 3.9 บาทนะครับ เส้น RSI อยู่ที่ 40-50 นะครับ ตัวต่อมานะครับ GVR EIT นะครับ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture นะครับ ขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลนะครับอยู่ที่ 0.1765 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ซึ่งกราฟตอนนี้ก็เป็นสีแดงอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 10 บาทจุด3สตางค์ต่อ 1 หุ้นนะครับ เส้น RSI อยู่ที่ 40-50 นะครับ และบริษัทสุดท้ายนะครับ บริษัท โออิชิกรุ๊ปจำกัดนะครับ จะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ เงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 0.5 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมาที่ 43 บาทจุด75 แล้วนะครับ เส้น RSI ก็อยู่ที่ 50 นะครับ ถือว่าเป็นกลางๆนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นหุ้นทั้ง 12 ตัวนะครับ ที่จะจ่ายปันผลในเดือนธันวาคมนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาอะไรหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ